อันนี้ก็โครงการอบสมุนไพรนวดแผนไทยสนับสนุนโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติพ.ศ. 2546 นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปโรงอบนะคะเพื่อน
คุมมัน
สวัสดีค่ะ มาจากช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ จะมาดูโรงนวดของวัดของเรานะคะ วัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะ
ป่า
แนะนำตัวเองหน่อยนะคะ
อันนี้ ผู้จัดการ
เปิดนานนิดนึงก็ได้ค่ะเพราะเป็นยัง
อันนี้ผู้ดูแล
คุณแม่
ทั้งใส่ฟืนทั้งใส่เครื่อง
คุณแม่ชื่ออะไรคะ
แม่พิมพ์ค่ะ
คุณแม่พิมพ์ผู้ดูแลผู้ใส่ฟืนแล้วก็
อันนี้หมอจอนะคะ
หมอจ๋อนะคะ
ค่ะ แก้อาการจิ๊บจิ๊บจับจับอะไรค่ะ
อ๋อนะคะ
นวด ค่ะ
ค่ะวันนี้ใครจะ
เชิญค่ะ
พาไปดูคะ
ถ้าเกิดว่าเรานวดหนักๆมากๆแล้วเราจะระบมนะคะเราต้องมาอบก่อนค่ะอันนี้ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ อบก่อนใช่ไหมคะโอเคค่ะ
หลังจากนวดนี้อยู่นะคะ
อุ้ย
มา
อันนี้ต้องอบก่อนใช่ไหมคะ
แล้วแต่สะดวกนะคะถ้าเกิดว่าเรานวดแล้วแบบระบมมากๆเรามาอบเลยค่ะสักสี่รอบก็หายระบมค่ะ
เหรอคะ
เข้ามาค่ะ แล้วก็จะเปิดสำหรับอันนี้สำหรับร้อนมากนะคะขออนุญาตค่ะนี่กำลังฟันมันกำลังออก
อ๋อเหรอคะอ๋ออันนี้ก็คือโรงอบ
เข้าไปไหมคะเข้าไปไหมคะเข้าไปเลยค่ะเข้าไปทีนิดนึง
<laughs> ไม่ได้ เข้าไม่ได้นะคะเพื่อน
ตอนนี้ฟัน
หอมหอมมากเลย
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็จะเป็นโรงอบนะคะ
ค่ะ สำหรับคนที่แบบปวดเมื่อย
ปวดเมื่อยใช่ไหมคะ
ค่ะถ้าหลังจากชอกช้ำมาเยอะค่ะต้องเข้าตู้อบเลย
อ๋อ ต้องเข้าตู้อบเลยใช่ไหมคะอบครั้งแล้วใช้บริการ
ค่ะ นี่ทางนี้ค่ะนี่ทางนี้ค่ะ
อ๋อนะคะ
จะมีป้ายบอก
ประโยชน์ของการอบสมุนไพร ก็จะช่วย
ก็
อันนี้
นี่แหละค่ะแล้วก็ อัตราค่าบริการนะคะช่วยอุดหนุนช่วยจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
ทางวัด ถูกมากนะคะ60 บาทนะคะ
ทั้งวันก็ได้นะคะ
ทั้งวัน
ถ้าไหว
ถ้าไหว
เพราะมันร้อนมาก
<laughs> ใช้เวลาอบกี่นาทีคะ
แล้วแต่ความพอใจของลูกค้าค่ะ
เนอะเหรอคะ
ถ้าเข้าบ่อยๆแล้วมันจะโล่งค่ะมันจะสบายตัวค่ะ
อ๋อใช่ นี่ก็คือโรงอบนะคะข้อห้ามในการอบสมุนไพรห้ามขณะมีไข้สูง
ลูกค้ามาแล้วค่ะไปทำงานก่อนนะคะ
เชิญค่ะเชิญขอบคุณค่ะขอบคุณคุณหมอมากค่ะอันนี้ก็จะมีน้องๆมาอบนะคะสมุนไพรกันเยอะเลยนะคะก็ นี่นะคะเพื่อนๆเราก็มาถึงโรงอบเลยนะคะก็นี่ก็คือข้อสำคัญ ของทางวัดนะคะวัดป่าโยธาประสิทธิ์ก็จะทำให้มีการอบสมุนไพรนะคะค่าบริการแค่60 บาทนะคะเพื่อน FC
ขัดตัวอยู่นี่นะคะเชิญค่ะ
เดี๋ยว ขัดตัวใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะ
คนมาแต่ว่า
อันนี้ห้องขัดตัวนะคะอ๋อ
ค่ะขัด นี่หมอจ๋อก็
มีทุกอย่างเลย
มีค่ะนี่คนนี้ขัดถ้าเราแบบอยากให้มันเบาเราก็เน้นเส้นนิดนึงหนักเบาให้บอกลูกค้าให้บอกคนขัดนะคะค่ะ
อ่า อืม ขัดตามตัวเราใช่ไหม
ไปดูเครื่องปรุงค่ะใช่ใช่นี่มาดูเครื่องปรุงนะคะ
โอเคโอเคอันนี้นะคะ
ตัวเครื่องปรุงขมิ้น
อืม
กาแฟ
ฮะ
นม
นม
โยเกิร์ต
โยเกิร์ตโอ้กับมีกาแฟด้วย
ค่ะ แล้ว กาแฟกากาแฟนะคะ
โอ้เหรอคะ
แล้วก็พวกมะนาวอะไรเงี้ย
อืมนะคะก็มีค่ะ
พี่ สุดยอดค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะ
อืมอืมอืมนะคะก็
เดี๋ยวหนูไปทำงานก่อนนะบ๊ายบาย
ค่ะค่ะขอบคุณหมออ๋อมากนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆเราก็มาถึงโรงนวดเลยนะคะทางวัดเลยนะคะเพื่อนฟรีแล้วก็ มีบริการตั้งแต่พ.ศ. 2546 นะคะก็บริการมายาวนานแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์เพื่อนๆ FC มาเที่ยวชม วัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะ ก็ในช่วงเข้าพรรษาพาชมวัดนะคะ
อันนี้สำหรับ
เราก็
แก้เส้นแก้อะไรก็จิ๊บจิ๊บจับจับเจ็บหลังสะบงสะบักขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหายใจไม่ค่อยโล่งก็มานวดได้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะหมออ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณที่แนะนำ
แก้อากาศ ค่ะ
ทุกอย่างเลยนะคะ เนี่ยก็พาชมแล้วนะคะก็มีลูกค้ามาใช้บริการเยอะมากเลยนะคะเพื่อนฟรี
พี่ขนมจีนขนมจีน
นะคะ อะไร
นี่อย่าลืมขนมจีนอร่อยค่ะตรงนี้
อ๋อ
ขนมจีนมีทุกวันไหมคะ ขนมจีนโชว์หน่อยสิ แม่ค้ากำลัง
<laughs> จ้าไม่เป็นไรค่ะ
ซื้อเลยค่ะอาหารตามสั่ง
ค่ะอาหารตามสั่งก็มีให้บริการนะคะ มีทุกอย่างเลยนะคะ
แมงมุมยักษ์กับ
โอเคนะคะ <laughs> ค่ะ หนูแม่สัมภาษณ์ได้ไหม พอสัม ค่ะเดี๋ยวแม่จะถาม ค่ะ หนู
อันนี้ไลฟ์สดเหรอคะ
นี่เสียงค่ะไม่ทำคลิป จากช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ค่ะ น้องคะ เดี๋ยวค่ะขออนุญาตนะคะ สวัสดีค่ะ แม่มาจากช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะคะวันนี้คุณมาทำอะไรคะวันนี้คะ อบสมุนไพรค่ะเป็นยังไงบ้างคะมาอบกี่ครั้งแล้วคะ
บ่อยมากเลย
บ่อยเหรอคะ
อาทิตย์ละครั้ง
อาทิตย์ละครั้งอ๋อเป็นก็ดีขึ้นหรือคะหรือว่าเป็นยังไง
ผิวมันจะใสขึ้น
ผิวมันจะใสขึ้นโอ้เหรอ คุณมาอบแต่ละครั้งเราใช้เวลานานไหมคะ
แบบจะ10 นาทีพัก10 นาทีสี่รอบ
พัก10 นาที 4 รอบ
ใช่ค่ะอบ10 นาทีแล้วก็พัก10 นาทีสี่รอบ
เป็นแล้วก็ใช้บริการแค่60จริง
จริงค่ะ
โอ้โห
60 บาทถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้สมุนไพรเพิ่มไหมฮะป้าเขามีเป็นกระจาด 10 บาทเพิ่มเติม
อ๋อเพิ่มเติม
ใช่ค่ะปกติสมุนไพรเขาอ่ะมันก็สดชื่นอยู่แล้วเนาะแต่ว่าถ้าเราอยากได้เข้มข้น
อืมอืม อืมอืม
ซื้อเพิ่มได้ ค่ะ
อ๋อนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ FC น้องใช้บริการมานานหรือยัง
ครึ่งปีค่ะประมาณครึ่งปี
ครึ่งปีเหรอคะอันนี้ป้าเพิ่งทราบนะคะว่าวัดป่าโยธาประสิทธิ์มีโรงนวดนะคะก็มาถ่ายทำตั้งนานแล้วนะคะเพิ่งจะรู้นะคะ
ใช่ ค่ะ
อันนี้ก็มาเป็นครั้งแรกเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาใช้บริการเหมือนกันนะคะ
ลองอบค่ะสำหรับแบบใครบางคนที่เส้นตึงอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าที่เนี่ยความร้อนเขาถึง
อืมอืมอืม อืมอืม
ถ้าใครเส้นตึงแบบกล้ามเนื้อตึงเกร็งแขนขาอะค่ะก็แค่มานั่งอบแค่10
อืม
นาทีอะมันจะยืดเส้นได้ดีขึ้นแล้วก็อาจจะเสริมด้วยนวดสักหน่อย
อืม อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ค่ะแต่ว่าถ้าสำหรับผิวเนี่ยใสขึ้นแน่นอน
ใส่ขึ้นแน่นอนใช่ไหมดูหน้าคุณใสมากเลย
ใสขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะว่าพิสูจน์มาแล้ว
ไม่เห็น ไม่
อันนี้ไม่ได้อันนี้หน้าสด
หน้าไม่ได้ หน้าสดไม่ได้
เพราะว่าจะมาอบอยู่
เครื่องสำอาง
ไม่มีเครื่องสำอาง
แต่ไม่มันสดมากเลยอ่ะจริงๆสดจริงๆแบบมันเด้งอ่ะ
หน้าสดค่ะหน้าสด
นะคะใช่อันนี้นะคือหน้าสดสำหรับคนที่มาใช้บริการอบสมุนไพรนะคะของวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะน้องพอจะบอกชื่อได้ไหมคะลูก
ค่ะ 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 ชื่อแปมค่ะ
คุณแปมนะคะวันนี้ก็ขอบคุณคุณแปมมากนะคะที่อนุญาตให้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราได้สัมภาษณ์ในวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเกียรติอย่างสูงเลยนะคะเพื่อสุขภาพนะคะเพื่อนสีก็มาใช้บริการที่นี้ได้นะคะวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะ
ค่ะ เจ้าของใจดีมาก
ค่ะ
คุณป้าใจดีมากใจดีทุกคนเลย
ในราคาย่อมเยาแค่60 บาทหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะคะในจังหวัดสุรินทร์คงมีที่เดียวนะคะ
ใช่
คนเยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้ ที่เข้าไปดูมา
ก็ เยอะเยอะค่ะเยอะเยอะ
คนเยอะมาก
หลังๆคนเริ่มรู้เยอะเยอะจริง
ก็จะเยอะต่อไปก็คงจะ เดี๋ยวประชาสัมพันธ์นะคะแอดมินนะคะมานะคะเพื่อนๆแอดมินประชาสัมพันธ์ให้แล้วนะคะของช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ของเราก็มาได้อาจจะเยอะขึ้นเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะช่องของเราทำเกี่ยวกับท่องเที่ยวเกี่ยวกับเมืองสุรินทร์แนะนำต่างๆในเมืองสุรินทร์ว่าตรงไหนที่เราควรจะที่จะไปแล้วก็จุดที่ดีๆจุดไหนที่เด่นนะคะเราก็จะเน้น
ๆค่ะ
จุดนั้นนะคะวันนี้ฝากช่องตะวันรัศมีด้วยนะคะแล้วก็มีตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ช่อง YouTube แล้วก็เพจ
ค่ะ
ตะวันรัศมีด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณหนูแปมมากนะคะขอบคุณมากค่ะนะคะเพื่อนๆก็มีความสุขนะคะเย็นอิ่มเอิบกันเลยหลายคนนะคะก็เหมือนว่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องๆเข้าห้องอบเราก็เลยถ่ายรูปอาจจะได้ต้องตัดภาพนั้นก็เกรงใจเขาเดี๋ยว เป็นโดนภาพโดนอะไรมาก็กลัวนะคะกลัวเขาเสียใจนะ <laughs> ค่ะนี่นะคะเพื่อนๆโอเคค่ะนะคะเดี๋ยวเราจะจบคลิปแล้วนะคะเพื่อนๆ FC อันนี้ก็คือบริเวณอาจจะเป็นกระจ๊อบกระแจ๊บหน่อยนะคะแต่ว่าแฝงไว้ด้วยความสุขนะคะเพื่อนก็จะมีจุดเล็กๆมุมเล็กๆนะคะ ถ้าคุณไม่เดินเข้ามาคุณจะไม่รู้เลยว่าตรงนี้คือ ที่ให้ความสุขสำหรับ จะทุกคนที่เดินเข้ามานะคะ ไม่มีใคร ปฏิเสธได้เลยนะคะว่าเขาบอกว่า ความสุข ไม่ต้องอยู่ในที่โอ่อ่าไม่ต้องอยู่ในที่โก้หรูแล้วก็ใหญ่โตนะเพื่อนก็จะอยู่ในจุดเล็กๆมุมเล็กๆนะคะ ทางวัดป่าโยธาประสิทธิ์ของเราก็สามารถที่จะมอบความสุขนะคะให้กับทุกคนได้นะคะก็ด้วย ศูนย์โรงอบสมุนไพรนะคะ ของเราบริการมาแล้วตั้งแต่พ.ศ. 2546 นะคะ แอดมินเพิ่งทราบนะคะแอดมินตกข่าวอยู่คนเดียวนะคะ จุดนี้นะคะเพื่อน <laughs> นะคะ เดี๋ยวเก็บโรงเรือนให้เห็นนิดนึงนะคะ นี่ ค่ะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็พาเพื่อนๆ FC นะคะมาชม โรงนวดนะคะวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะ เรา ก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะก็คงจะ ถูกใจในคลิปของเราไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ขอบคุณทางวัด สำหรับโครงการอบสมุนไพรนวดแผนไทยสนับสนุนโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติพ.ศ. 2546 นะคะก็เปิดมายาวนานแล้วนะคะเพื่อนๆ FC นะคะ ก็ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณ ที่ให้การสนับสนุนช่องตะวันรัศมี ด้วยดีเสมอมานะก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เราก็ขออวยพรให้กับทุกคนทุกท่านนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะ เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้ทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วเราจะพาเพื่อนๆสีไปชมที่ใหม่ๆต่อๆไปนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ